เราไปดูไอเดียเก๋ๆของสองสามีภรรยาที่จังหวัดอุทัยธานีครับ เปิดร้านต้นมะขามชากาแฟโบราณนั่งชมวิวสวิตเซอร์แลนด์สองสามีภรรยาวัย สามสิบแปด ปีไอเดียเก๋ ต่อยอดธุรกิจลานกางเต็นท์หุบเขาป่าตาดหมู่บ้านชายเขาตำบลทุ่งนางามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี เปิดร้านต้นมะขามชาโบราณ เตาถ่านตกแต่งร้านสไตล์วินเทจ สังกะสีทั้งหลังคา มีทั้งกาแฟโบราณโอเลี้ยงยกล้อกลิ่นของกาแฟหอมกรุ่นราคาเพียงหลักสิบบาท และยังมีอาหารตามสั่งอาหารจานเดียว ราคาหลักสิบเช่นกัน แต่ได้นั่งเก้าอี้สไตล์แคมปิ้ง ชมวิวหลักล้านในพื้นที่ที่ถูกขนานนามว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย พร้อมกับถ่ายรูปมุมสวยๆของร้าน และถ่ายวิวไปอวดโฉมในสื่อโซเชียลกันอีกด้วย ที่จังหวัดอุทัยธานีนางสาวนิราวัลย์ยอดอ่วม วัย สามสิบแปด ปี เปิดเผยว่าตนและสามีคือนายสรัญยูสันตวา วัยเดียวกันคิดแนวเดียวกันของการเปิดร้านต้นมะขาม ชาโบราณร้านนี้อาจจะขอเท้าความก่อนหน้านี้คือ เราทำการเปิดลานกางเต็นท์ทำมาแล้วอยู่ประมาณ สี่ห้า ปี ที่บ้านชายเขาหมู่ที่สาม ตำบลทุ่งนางาม อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวที่ถูกขนานนามว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย เพื่อเป็นการต่อยอด เพื่อบริการนักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์และนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวบริเวณแห่งนี้ได้มีร้านกาแฟที่เป็นสไตล์วินเทจก็เลยลองมาคิดไอเดียกัน ก็คือได้เป็นแนวสังกะสีของเราจะเป็นชากาแฟโบราณ น้ำชงโบราณ ชาโบราณ กาแฟโบราณ เตาถ่าน เน้นเป็นกาแฟโบราณโอเลี้ยง โอเลี้ยงยกล้อ และยังมีนมชมพู ชาไทย ชาเขียว รสเข้มข้นหวานมัน แต่หากใครชอบหวานมาก หวานน้อย สามารถสั่งได้ภายในร้าน จะอบอวลไปด้วยกลิ่นกาแฟโบราณหอมกรุ่น เข้ากับบรรยากาศของร้านที่เป็นสไตล์วินเทจ สังกะสีเก่าทั้งหลัง ดูคลาสสิกอีกด้วย ส่วนราคาเพียงแก้วละ สี่สิบ บาท ถ้าเป็นชนิดปั่นก็จะเพิ่มราคาเป็นแก้วละ ห้าสิบ บาท หากนักท่องเที่ยวจะสั่งแบบใส่ถุง และใส่
เปิดมานานยังคะเนี่ย
ในถุงกระดาษ
เปิดได้เดือนนิดๆแล้วค่ะ
อีกชั้นเพื่อเก็บความเย็นก็คิดในราคาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีอาหารตามสั่งถ้าเป็นช่วงกลางวัน จะเป็นอาหารประเภทอาหารจานเดียวเช่น ข้าวผัดกะเพราหมู ข้าวผัดกะเพราไก่ กะเพราปลาหมึก กะเพรากุ้ง ข้าวหมูทอด หรือจะเป็นประเภทผัดพริกแกง ส่วนราคาถ้าเป็นหมูเป็นไก่ราคาจานละห้าสิบบาท ถ้าเป็นอาหารทะเลเป็นกุ้งเป็นหมึก ราคาจานละห้าสิบบาท นอกจากนี้ยังเป็นอาหารตามสั่งประเภทยำ เช่นยำวุ้นเส้น ยำมาม่า และอาหารทานเล่นเช่นเฟรนช์ฟราย เอ็นไก่ทอด ปีกไก่ทอด ราคาเริ่มต้นที่จานละห้าสิบบาท
น้องมาจากไหนครับ
ส่วนตอนเย็นเป็นวันศุกร์วันเสาร์จะมีอาหารพิเศษเป็นหมูกระทะเตาถ่าน
อ๋อ อ้าวคนขายเขาคนนครสวรรค์เนี่ย
และหมูจุ่มหม้อดินเตาถ่าน
ทีมเดียวกัน
เพียงชุดละสามร้อยห้าสิบบาท สำหรับนั่งกินยามเย็นยามค่ำคืน ท่ามกลางอากาศที่เย็นสบาย และในช่วงที่อากาศหนาวๆเย็นๆ จะหนาวจัดเข้าก็กลับมานั่งกินหมูกระทะ กินหมูจุ่มหม้อดิน เป็นอย่างยิ่ง จะเปิดถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาและจะเปิดร้านตั้งแต่ เจ็ดโมงทุกวัน ถ้าไม่ใช่วันศุกร์เสาร์จะปิดในเวลา สิบแปดนาฬิกาและหยุดวันจันทร์ และจากการเปิดมาได้ประมาณหนึ่งเดือน ผลตอบรับค่อนข้างดี ส่วนใหญ่จะมากางเต็นท์ด้วย ส่วนหนึ่งหลักๆเลยจะเป็นลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีก็จะแวะแล้ว หรือลูกค้าที่ตามมาจากเพจ Facebook และจาก TikTok และยังมีสายถ่ายรูปนำไปอวดโฉมลงในสื่อโซเชียล และจะถ่ายได้ทุกมุมของร้าน ส่วนวิวไม่ต้องห่วง เพราะเป็นวิวที่สวยงามมีภูเขาหินล้อม รอบซึ่งถูกขนานนามเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย โดยเฉพาะช่วงนี้มีฝนตกตอนเช้า ก็จะมีหมอกลงมาอย่างสวยงาม และถ้าเป็นอากาศเย็นๆก็จะมีหมอกลงบ้าง แต่อากาศก็จะหนาวจัด เรียกว่าถ้ามีที่นี่เรียกได้ว่าสั่งนำอาหารราคาหลักสิบ แต่วิวทิวทัศน์หลักล้านกันเลยทีเดียว โดยสามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook ร้านต้นมะขามชาโบราณ หรือติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า และนี่คือเมนูจากอาหารจานเดียวนะครับ ข้าวผัดปลาหมึกราดข้าวนะครับ นี่ก็บรรยากาศของนักท่องเที่ยวหรือนักปั่นจักรยานออกกำลังกายตอนเช้า ก็จะมาแวะกินกาแฟโบราณกันที่ร้านแห่งนี้กันเป็นประจำนะครับ หลังจากปั่นจักรยานกันมาได้แล้ว ซึ่งนี่ก็คือบรรยากาศของร้านที่ เป็นวินเทจจริงๆนะครับ มาเที่ยวกันครับ